วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการนำเสนอสินค้า เป็นสินค้าชิ้นที่น่าสนใจสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ สินค้าตัวนั้นคือ
เต้นท์ถ่ายรูปสินค้า ezio
Box 40 ไปดูกัน
พ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะเปิดร้านออนไลน์เงี้ยบางทีก็จะต้องเจอกับปัญหาเรื่องของการถ่ายภาพสินค้า เวลาอยากจะถ่ายสินค้าตัวหนึ่งก็ต้องมา set up ถ่ายเยอะมากใช้แบบอุปกรณ์ DIY ต่างๆ
คือเห็นหลายคนที่พยายามที่จะแบบว่าลองก่อนยังไม่ลงทุนดีกว่าอย่างนี้
ใช่ใช่เพราะเขาเพิ่งเริ่มไง
เขาก็เลยเอาไปเอานู่นมาจับแพะชนแกะสุดท้ายแล้วเป็นมุมที่รกมากของบ้านเราจะมานำเสนอทางที่ไม่ทำให้บ้านของคุณรกขนาดนั้นแล้วก็ง่ายมากไม่ต้องแบบเตรียมตัวอะไรเยอะ
แถมยังได้ภาพที่ชัดเจนแล้วก็ได้ background ที่เคลียร์ให้เห็นสินค้าของเราชัดเจนมาก
ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น
ตัวนี้ก็คือเต็นท์ ezio ของเราขนาด 40 คูณ 40 คูณ 40 เซนก็คือ
ก็เป็นขนาดเล็กๆ
อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับพวกสินค้าที่ขนาดไม่ใหญ่มาก
ของชิ้นเล็กๆเครื่องประดับนาฬิกา
กระเป๋าใบเล็กๆอันดับแรกเต็นท์ตัวเนี้ยมันจะเป็นเต็นท์ที่กางง่ายแล้วก็พับง่ายมากจำได้ไหมเมื่อ3
อะไรประมาณนี้ของเล็กๆนั่นแหละ
ปีก่อน
ขอนิดนึงเหอะอันนี้ต้องพูดเต็นท์ที่กางแบบยากและพับยากเนี่ยมันมีอยู่เรามีหลักฐานอยู่บน YouTube ด้วย
<laughs> เป็นคลิปเมื่อ3 ปีก่อน
ถ้าอันนี้คงจำได้
เราต้องชาบูหัวหน้าเผ่าก่อน
เราต้องชาบูด้วยซึ่ง
เวลาจะเก็บ
อันนี้ไม่ต้องชาบู
อันนี้จะง่ายกว่านั้นงั้นมาดูวิธีกางกันก่อน เต็นท์ที่มันพับแล้วมันจะเป็นแบบหูหิ้วเป็นทรงกระเป๋าแบบนี้
เป็นส่งกระเป๋า
ความบางขนาดนี้ เวลาจะกางเราก็แค่วางบนโต๊ะ ตรงของเต็นท์มันทั้งหมด
เราต้องการแค่พื้นที่เท่านั้น
เราจะใส่ background ก่อน อันนี้เรามี background ที่มากันในชุดนะเบนก็จะใส่ background ให้ดู
อันนี้ทำให้ดูก่อนเฉยๆว่ามันทำง่ายติดตั้งง่าย
สวม background เข้าไป เอาไฟออก แต่ละมุมเนี่ยมันจะเป็นเวลโครเราก็แค่จั
เป็น ชิ้นฉีกแควกๆอ่ะ
บขึ้นมาชนแค่เนี้ยมันก็ติดละจับขึ้นมาแล้วก็ประกบเข้าไป กดมันลงมา
มันก็ติดแล้ว
ก็ปิดด้านหน้า นี่แล้วก็
แค่นี้เอง
แล้วก็เปิด ดึงดึงดึง เสร็จ
ก็คือเป็นเวลโครทั้ง4ด้านติดตั้งได้ง่าย
งั้นมาดูตอนพับเต็นท์เก็บกัน
ลองดูทำให้ดูถึงความง่ายทั้งสองอย่างไปเลยอะ
พอถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็ปิด ดึงด้านหน้าออก
จับหงายท้อง
จับหงายดึง ดึงง่ายๆเลย เอาอันนี้ออก
เอาฉากออก
พับ
พับข้างๆก่อน
แล้วก็เอาสายไฟเก็บแล้วก็ปิดแล้วก็พับพับอย่างนี้
สายไฟเก็บ
แล้วก็ปิด กลับบ้าน
กลับบ้านได้ก็เห็นแล้วถึงความง่ายทีนี้ถัดมา
เรามาดูว่าในชุดนี้มีอะไรบ้างดีกว่าก็คือจะมีเต็นท์ให้จะมีฉาก background ให้ทั้งหมด3สี
มีสีดำที่เราเห็นไปแล้วสีขาวแล้วก็สีส้ม
แแบบนี้อะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์ที่มันต้องต่อเข้ากับปลั๊กนะ
ทีนี้มาดูไอ้วัสดุของ background กัน background มันจะเป็นพลาสติกอ่อนๆ ที่มีความย้วยไปย้วยมาได้
เนี่ยฟังเสียง
เป็นเนื้อมันๆ มันจะมีข้อดีคือมันจะทำความสะอาดง่ายเพราะเบนเคยเอาไปถ่ายรูปแล้วก็ทำเลอะแล้วก็ผ้าชุบน้ำเช็ดเช็ดเช็ดมันก็
ก็หายก็เรียบร้อย
หาย แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงสำหรับ background ที่เป็นสีดำเวลาใส่เข้าไปในเต็นท์อ่ะมันจะต้องหักในลักษณะนี้ใช่ไหมพอมันโดนไฟปั๊บมันจะเกิด
เงาขาวเพราะฉะนั้นในฉากสีดำเนี่ยวิธีการก็คือเลี่ยงมุมนิดนึงเอาให้แบบเงาขาวๆมันหายไปหรือไปอยู่ในจุดที่ไม่ได้อยู่ตรงกับสินค้าเราอาจจะ
เงาขาวๆมา
retouch ออกง่าย
ใช้มุมไอเนี้ยมุมกดลงมาอย่างนี้ก็ได้
นิดนึง
แบบที่มันไม่ต้องเห็น background ข้างหลังอ่ะก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนเอาไป apply แต่ว่าอันนี้ก็เป็นจุดที่เราเจอ
อีกสองสีก็ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่สีขาวนี่จะเคลียร์เลยกับสีส้ม feature อันต่อมาก็คือภายในของตัวเต็นท์เราเนี่ยจะเป็น reflect ในตัวมันจะเป็นสีเงินทุกด้านเลยจะมีความเป็นตะปุ่มตะป่ำที่ก้าวเห็นไหม ข้อดีคือเวลาที่เราเปิดไฟใช่ไหมไฟมันก็จะกระจายแล้วมันจะสะท้อนภายในของมันแล้วมันจะทำให้เหมือนกับมีความ soft
เด้งกันไปเด้งกันมาอยู่ในกล่องนั่นแหละ
ใช่ feature ต่อมาก็คือการเปิดเต็นท์เปิดได้ทั้งหมด3ช่องช่องแรกก็คือช่องที่ใช้ถ่าย product ปกติ ก็คือด้านนี้เวลาใช้เราก็จะม้วน แล้วก็สามารถติดตรงนี้ได้ตรงนี้มันจะมีไอ้ตัว Velcro ช่องที่2คือเป็นช่องเล็ก ช่องเล็กเนี่ยเราก็ม้วนแล้วก็ติดเข้าไปและช่องต่อมาก็คือช่องที่ถ่ายมุม flat lay
Top Table
มันก็จะเป็นไอ้มุมที่มันกดลงมาถ่ายได้ทั้งหมด3มุมแต่ว่ามันจะมีอีกช่องหนึ่งเราจะไม่ได้เอาไว้ใช้ถ่ายสินค้าก็คือการเปิดด้านหน้าแบบเนี้ย อย่างเงี้ยคือเราเอาไว้จัดของจะได้จัดง่ายแต่เวลาถ่ายจริงๆก็คือใช้ไอ้รูใหญ่
อันฟอนต์ นี่คือรูใหญ่
เราจะไม่ได้เรียกว่าเราจะไม่ได้เปิดอย่างเงี้ยแล้วถ่ายรูปมันจะมีข้อเสียซึ่งเดี๋ยวเราจะ test ให้ดู feature ตัวต่อมาก็คือเรื่องของไฟไฟที่ได้มากับเต็นท์เนี่ยมันจะเป็นไฟ LED บอร์ดทั้งหมด2อันเป็นแผ่นเป็นบอร์ดแบบนี้เราจะมีไอ้ตัวอะแดปเตอร์แบบเนี้ยต่อเข้าแล้วก็เสียบใช้กับไฟบ้านได้เลยไฟอันเนี้ยเราสามารถถอดย้ายตำแหน่งได้ด้วยเพราะว่ามันจะมีตัว Velcro ที่ใช้ adjust ได้แบบนี้เราก็ถอดออกมาอย่างนี้
อ๋อนี่ไง
แล้วเราก็ย้ายไป
ก็ออกมาเป็นด้ามไฟ
ใช่
ที่มันเป็นบอร์ดไฟ LED
เราก็ย้ายตำแหน่งอาจจะไปวางตรงนี้แล้วเราก็ติดเข้าไปเหมือนเดิม
มันมีไฟ2อันในเต็นท์เราสามารถที่จะเลือกปิดไฟก็ได้นะครูเพราะว่าเนี่ยมันมีสายต่อเข้า2อันใช่ป่ะแล้วดูลักษณะแล้วมันถอดได้เนี่ย
ใช่ พอถอดปุ๊บมันก็จะดับอ่ะ
ถอดออกว่า ถอดปุ๊บก็จะดับเลยเพราะฉะนั้น
แน่นอน
เราก็เลือกที่จะปิดได้ customize ได้
ใช่ก็คือสามารถ customize ตำแหน่งได้ปิดไฟได้
จะอยากมาย้ายตรงนี้ อ๋อดิฉันขอย้ายหน่อยนะคะเอามาวางตรงนี้เลยค่ะ
อยากจะอัดไฟแรงๆ
ใช่ค่ะมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ ค่ะจะวางเฉียงนี้ก็ได้ฉันเคยเห็นเธอทำอย่างเงี้ยฉันเห็นเธอทำอย่างงี้ก็ได้มัน apply ได้พี่ว่ามันสะดวกมากเลยนะเอาเราก็ต้องทดลอง
ก็ลองเรียนรู้ไปอะไรเงี้ย
ใช่เพราะสินค้าบางอย่างอาจต้องการไฟอีกแบบก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่ทิศทางที่ต้องการ
อายุการใช้งานของไฟ LED อันเนี้ยทั้งหมดเท่ากับ 50,000 ชั่วโมง Color Temperature ของไฟเท่ากับ 5,500 เคลวิน คือถ้าเกิดว่าคนที่เล่นพวกกล้อง DSLR กล้อง mirrorless กล้องของบางคนเนี่ยเขาก็จะมีการปรับเคลวินได้ ถ้ากล้องใครที่ปรับเคลวินได้ก็ปรับไปเลย 5,500K อันเนี้ยมันจะมีประโยชน์ตรงที่มันจะทำให้เราได้สีสันของ Product ที่ถูกต้องอย่างที่ตาเราเห็น
ก็เราก็ต้องอยากเห็นสินค้าสีสันที่ถูกต้อง
แล้วเราพอเราได้ของที่ตรงอย่างที่เราเห็นในภาพเนี้ยแล้วก็โอ้ยดีจังเลย
เราก็ประทับใจเราก็จะซื้อร้านนี้อีก
ใช่ลูกค้า happy นะนี่นะ
อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่า white balance ผิดพวกแบบถ่ายมาติดเหลืองอะเคยเห็นกันใช่ป่ะถ่ายภาพมาติดเหลืองติดฟ้าอย่างเงี้ยมันดูไม่มืออาชีพอะความรู้สึกพี่นะถ้าแบบถ่ายมาสวยๆใสๆมันทำให้ภาพลักษณ์
ดูน่าซื้อดูน่าเชื่อถือ
ดู มันดูน่าซื้อ
เราก็เลยพยายามถ้าเกิดว่ากล้องปรับเคลวินได้ปรับไปเลย 5,500K โดยประมาณนะ
ปรับไปเลย แล้วถ้ากล้องที่ปรับไม่ได้แล้วคะพี่
ก็แนะนำให้ไปใช้ Custom White Balance เดี๋ยวเราจะทำให้ดูด้วย
ไม่
ว่าทำยังไงบางคนอาจจะถามว่าแล้วหนูใช้
ต้องกลัว
Auto White Balance ได้ไหมคะ
พี่ว่ามันไม่น่าใช้นะ auto white balance มันจะทำให้ผิดหรือเปล่า
ใช่ คือใช่คือบางครั้งเนี่ย Auto White Balance กล้องวัดสีให้ถูกได้อุณหภูมิที่ถูกต้องเลย
อืม อืม
แต่พอถ่ายช็อตต่อไปแบบกล้องก็วัดผิดเลยก็มีคือมันจะอาจจะได้ถูกบางช็อตเท่านั้นสมมติว่าเราถ่ายไปเรื่อยๆหลายๆช็อตเนี่ยบางทีสีมันก็จะเปลี่ยน
อ๋อ ไปเรื่อยๆ
<laughs> ใช่
มันก็ control ยาก
ใช่คือเซตภาพนั้นนะมันก็จะกลายเป็นเซตภาพที่สี
สีไม่เหมือนกัน
ถูกต้องสีไม่เหมือนกัน <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ใช้ auto white balance คือร้านเราอะเวลาเราถ่ายสินค้าเราก็จะใช้แบบ custom ตลอดทุกครั้งหรือไม่ก็ปรับเคลวินเราใช้วิธีเนี้ยก็คือเป็นแนะนำให้ใช้อย่างนี้ดีกว่า
ควรจะดีกว่า เราจะได้ไม่เกิดงานเยอะเกินไปด้วย
เซตภาพที่ถูก มันทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นด้วยพอถ่ายเสร็จได้สีที่ถูกต้องใช่ไหมอาจจะเข้าไปทำคมนิดหน่อยแล้วก็ up ขึ้นไปเลยไม่เสียเวลาดีข้อต่อมาคือเรื่องของความแรงของไฟเราจะไม่บอกเป็นลูเมนแล้วกันไปดูในสเปคเอาเองแต่ว่าอันเนี้ยที่เรา
เออ เออ
test มาเอาแบบง่ายๆแล้วกันก็คือ A7R Mark II ติดกับเลนส์ 55 f 1.8 และเบนปรับค่า f ไปที่ 5.6 ใช้ speed shutter 1:60 สามารถใช้ ISO ที่ 100 ได้และสามารถถือถ่ายได้
ก็ไม่ต้องใช้ขาตั้งก็ได้
อันนี้แหละคือความแรงของไฟ โดยที่ใช้ฉากดำด้วยนะ ฉากสีดำมันจะทำให้แสงมัน drop ลงเหมือนกัน อันนี้ก็คือสามารถใช้ f ที่ 5.6 แล้วก็ถือถ่ายได้เลย ใช้ ISO 100 ก็ถือว่าเป็นไฟที่ค่อนข้างโอเคนะ
สว่าง
ใช้ได้ ก็เราก็จะกางไอ้เต็นท์เนี่ยแล้วก็ถ่ายเวลาไหนก็ได้ไม่ต้องใช้ขาตั้ง เดี๋ยว test ให้ดูดีกว่า
เอาอันนี้ก็คือเซตกล่องขึ้นมาแล้วแล้วก็ใช้ฉากดำ
เดี๋ยวเราจะมา test ความแรงของไฟกัน
เราต้องมีตัวอย่างสินค้าหูเป็นถ้วยแก้วที่ซื้อจากโอซาก้านิชชินคัพนูโดล
จะขายอันนี้แหละแล้วก็วางเข้าไปเลยใส่เรียบร้อยแล้วนะปิดฝา
ฉันปิดให้เป็นลูกมือ
ตั้งค่ากล้องเบนก็เสร็จตั้ง speed shutter ที่ 1:60 ค่า f 5.6 ISO 100 white balance เซตไปที่เคลวิน 5,500K อันนี้คือภาพที่ได้ความสว่างประมาณนี้ ดูเหมือนไม่ต้องไปดัน
สามารถอัพขึ้นขายได้เลยใช่ไหมครูแต่มันก็มีเงาเนอะอย่างที่บอกว่าเป็นฉากดำแล้วก็เนื้อเงา
ใช่ ตรงรอยหักมันอะ
รอยหักของตอนที่เราใส่ไว้ข้างใน
ถ้าอยากได้แบบดำเคลียร์ๆไปเลยก็ใช้แบบมุมกดเอาก็ได้
สีของแก้วเนี่ยถูกต้องก็คือตามที่ตาเราเห็นเลยก็ถือว่าเอาไปโพสต์ขายได้
คือแก้วเนี้ยมันจะไม่ใช่แก้วขาวอะ
สีที่มันออกขาวหม่นนิดนึงอะมันเป็นสไตล์ของเขาอะ
เราเทสเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้
เราก็มาเข้าสู่กระบวนการถ่ายจริงใช่ไหมครู
แต่ก่อนอื่นที่จะไปถ่ายเนี่ยให้เรารู้ก่อนว่า main objective ของการถ่ายสินค้าให้ดูดีนี่คืออะไรวันนี้มีอยู่2ข้อแต่ว่าถ้าเดี๋ยวเรื่องของการถ่ายสื่อความหมายเดี๋ยวไปสอนอีกคลิปหนึ่ง
อีกคลิปหนึ่ง อย่าลืมติดตามคลิปนี้เราขายของก่อนคลิปหน้าเราค่อยสอน
โอเคการถ่ายสินค้าให้ดูดี main objective ของเราจะมีอยู่2ข้อเท่านั้นง่ายๆข้อแรกก็คือต้องให้สีของสินค้าเนี่ยถูกต้องอย่างที่ตาเราเห็นจริงๆเพื่อลูกค้าจะได้ happy เวลาซื้อสินค้าไปส่วนข้อที่2ก็คือสินค้าเราอ่ะจะต้องไม่มีเงาแรงๆตกลงมาเป็นเงาแบบปื้นๆสีดำๆแบบเนี้ยอ่ะให้ดูตัวอย่างเราจะไม่ให้มันมีเงาแบบอย่างเงี้ยขึ้นมาในภาพเราต้องให้เคลียร์เงาพวกนี้ก็คือแบบเห็นเป็นขอบเป็นปื้นๆดำๆอย่างเงี้ยถือว่า
มันไม่สวยใช่ไหมครู
ดูไม่น่าซื้อดูแบบเราสามารถทำภาพสไตล์นี้ได้ในภาพแนวสยองขวัญ <laughs> จะขายของ
โอเคเราขายของเราต้องการความสวยใส
ต้องการความเคลียร์
เคลียร์ชัดเจน
ก็เลยแนะนำว่าควรจะไม่ให้มีเงาแบบนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มไปถ่ายกันดีกว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือกล้อง Fuji X-A2 ติดกับเลนส์ kit 16-50 เซตนี้ก็ถ่าย product ได้เหมือนกัน
ขายของได้ค่ะเราจะขายตัวเจ้าตุ๊กตุ่นตัวนี้
เราจะใช้เป็นฉากสีขาวดีกว่าเพื่อความโดดเด่นแต่เบนมีความรู้สึกว่าฉากสีขาวเนี่ยได้ใช้บ่อยสำหรับการขายสินค้านะ
จริงๆพี่ว่าฉากสีขาวเป็นฉากที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นมาตรฐานและพี่ก็รู้สึกชอบที่มันเป็นขาวๆใส่ฉากเข้าไปเลยครูจริงๆใส่อย่างนี้ก็ได้นะ
ได้ใส่เป็นจะใส่ด้านล่างก่อนเลย
มันมีที่เสียบเราก็เสียบเข้าไปในร่อง
เสียบ รู้สึกว่าเสียบด้านล่างก่อนจะง่ายกว่า
ด้านบนก็จะมีช่องให้เสียบเข้าไปได้
เสร็จ
มันดูเป็นสตูดิโอเนี่ยดูผ่านจอคุณโอเคใส่ฉากสีขาวเรียบร้อยละ
กล้องที่เราจะใช้อ่ะคือ Fuji X-A2 ใช่ไหมอันเนี้ยมันจะไม่สามารถเลือกเป็น Kelvin ได้ก็จะมีแต่ Custom White Balance เบนก็เลยจะทำเป็น Custom White Balance ให้ดูเลยละกันเราก็กดไปที่ White Balance แล้วเราก็เลือกที่ Custom แบบนี้แล้วเราก็ต้องไปถ่ายฉากสีขาวที่อยู่ในเต็นท์เราเอากล้องไปจี้แบบเนี้ยแล้วก็กดชัตเตอร์ มันบอกว่า complete แล้วใช่ไหมเราก็กดโอเคคือเสร็จ เรียบร้อยตอนนี้ก็คือทำ Custom White Balance เสร็จเรียบร้อยแล้ว
พร้อมถ่ายงั้นเราเอาสินค้าเราเข้าไปวาง
เรียนเชิญ ตัวฉากขาวเนี่ยมันจะมีความสว่างมากกว่าเพราะฉะนั้นเป็นต้องดัน speed shutter ให้มันสูงกว่ามันจะใช้เหมือนฉากดำไม่ได้ฉากดำเนี่ยแสงมันจะ drop ลงแต่ฉากขาวนี่ไม่ drop เลยแสงมันสว่างมากให้มัน over ประมาณไม่เกิน1
ทำไมเดี๋ยวมันว่าสว่างเกิน
ก็ใช้ f 5.6 ให้ ISO เป็น 200 กล้อง Fuji X-A2 ต่ำสุดจะอยู่ที่ 200 ก็เลยใช้ 200 ตอนนี้ก็คือวัดแสงและ speed shutter ที่ 160 ค่า f 5.6 แล้วก็ ISO 200 ได้ภาพละ
เอาโพสได้เลยใช่ไหมโพสได้เลยอันนี้คือภาพที่ใช้ลงขายได้แล้ว
ก็คือได้ background ที่เคลียร์ชัดเจนเห็นสินค้าชัดเจนคนที่เขามาดูสินค้าเขาจะเห็น detail เห็นสีอะไรเงี้ยใช้ได้
พี่มีข้อแนะนำให้น้องๆอีกหนึ่งเรื่องขอเสริมนิดนึงก็คือว่าถ้าในกรณีนี้ใช่ไหมเราเกิดขายตุ๊กตาหลายตัวพี่แนะนำให้น้องใช้ขาตั้งเพราะมันจะได้มุมเดิมตลอด
อ่ะ แล้วมันจะทำให้ถ่ายเร็วด้วยเนอะ
ใช่มันจะเอาวาง
จับวางจับวาง
อีกเรื่องนึงอีกนิดนึงพอเรารู้ตำแหน่งที่เราจะเอาแล้วเนี่ยเราสามารถ mark จุดไว้เลยว่าเราจะเอาตุ๊กตาวางตรงนี้แล้วเราก็ถ่ายแชะเอาวางตรงนี้
ทำกันเป็นโรงงานเลยใช่ไหม
แชะ เป็นอุตสาหกรรมประมาณนี้เป็นข้อแนะนำที่คิดได้ทีนี้จะขอเสริมอีกละคือมีอยู่จุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงของเต็นท์ถ่ายสินค้าไอ้เต็นท์ตัวเนี้ยมันมีข้อดีอยู่ก็คือว่ามันมีฉากหน้ามาปิดน่ะคือถ้าเราสังเกตเต็นท์ทั่วไปที่มันเป็นกล่องมันจะเป็นกล่องลักษณะเนี้ยถูกปะ
ใช่ เปิดโล่ง
เปิดโล่งข้างหน้าตรงนี้ทีนี้เนี่ยเรามาค้นพบข้อเสียของการเปิดโล่งข้างหน้าตรงนี้มันทำให้เกิดอะไรมันทำให้เกิดสินค้าของเราเนี่ยหน้ามืดครูเขาเรียกมันว่าสินค้าหน้ามืดคือหมายถึงว่า
ใช่ ต้องใช้ยาดม
มันเป็นลมคือหมายถึงว่ามันเหมือนกับมันมีเงาอยู่ข้างหน้ามันเหมือนมันยืนหันหลังให้แสงอยู่หรืออะไรก็สักอย่างก็ไม่รู้ที่มันเกิดแบบความดำนิดๆน่ะบนสินค้าเราสังเกตเห็นหลายตัวแล้วที่เราถ่ายมันเป็นอย่างนั้นแล้วพอเราเอากล่องตัวนี้มาใช้ปุ๊บอ่ะข้อเสียตรงนั้นมันหายไปครูคือพอเราแบบใช้ตามสเปควิธีทำของเขาอ่ะก็คือปิดหน้าตรงนี้แล้วเราก็ใช้ช่องใหญ่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ช่องกลมตรงนี้ตามสเปคของเขาอะเราสังเกตเห็นว่าหน้าของสินค้าเนี่ยมันหายมืดอะคือมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆแต่ว่าเราเห็นซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเฮ้ยมันดีนี่นามันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้หน้าตรงเนี้ยเราเห็นแล้วตั้งแต่ตอนต้นนะเนาะว่าไอ้ผิวตรงเนี้ยมันเป็นสีเงินเหมือนกันไงมันก็เลยมีการเบ้าแสงเข้าไปที่ตัวสินค้าด้วย
ใช่ มันคล้ายๆกับมันทำหน้าที่เป็น reflect ให้เราเลยแหละแบบแสงมันเข้ามาปุ๊บสะท้อนปึ้งยิงเข้าไปที่หน้าสินค้าตรงๆมันก็เลยเป็นการเปิดเงาข้างหน้าสินค้าขึ้น
ยิงเข้าไปที่สินค้า ซึ่งตรงเนี้ยเราว่ามันเป็นข้อดีมากเลยที่มันมีไอ้ตรงนี้หรือแม้แต่ไอ้ช่องเล็กๆตรงเนี้ยคือเรายิ่งเพิ่มหน้าสะท้อนให้มันน่ะมันก็จะยิ่งเคลียร์มากขึ้นไปอีกอ่ะพี่ว่าตรงนี้เป็นข้อดีของเต็นท์ตัวนี้นะ
ใช่ พูดไปมันก็ไม่เห็นภาพใช่ไหมทำให้ดูเลย
ทำให้ดูดีกว่า
test ให้ดูตั้งแต่เริ่มเปิดด้านหน้าอย่างนี้แล้วกัน เบนจะถ่ายทั้งหมด3ภาพนะแล้วก็ใช้ setting เดิมเหมือนกันหมดเลยเทียบให้ดูว่า3ภาพเนี่ยความสว่างของ product เป็นยังไงบ้าง
สามภาพในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าปิดฉากในแต่ละชั้นน่ะเปิดโล่งเลยกับปิดชั้นที่ 1แล้วก็ปิดชั้นที่2จะให้ดูเทียบกัน
นี้ ภาพหนึ่ง
เปิดช่องมาตรฐาน เปิดช่องรู้น้อย
อันนี้คือภาพแรกแบบเปิดหน้าทั้งหมด
ดูภาพที่2
ภาพที่2คือเปิดรูใหญ่
ภาพที่3
ภาพที่3องค์ประกอบไม่เหมือนนะ
องค์เปลี่ยนนิดหน่อยเพราะว่ารูมันเล็กอะเนาะแต่สิ่งที่พี่สังเกตเห็นก็คือความสว่างกระจ่างใสอะดูภาพแรกดิกลับย้อนกลับไปค่อยๆกดไปอะ
มีภาพแรก
เห็นปะเนี่ยมีความดำตรงเนี้ยหน้าตุ๊กตามืดด้วยนะแล้วก็มีความดำตรงนี้ต่อกลับมา
นี่คือเปิดช่องใหญ่
ความดำตรงนี้ลดลงเยอะมากๆแล้วหน้าสว่างขึ้น
ส่วนอันนี้เปิดรูเล็ก
อันเนี้ยหน้าดูสว่างกระจ่างใสมากเลยแล้วเงาที่ฉากหลังหายไปหมดเลย
นั่นน่ะสิเนาะ
พี่ว่ามันเห็นชัดมากเลยนะถือว่าใช้ได้ถ้าสมมติว่าเราใช้ไอ้รูนี้ได้ถ้าเราถนัดนะ
แต่ว่ามันก็ได้อย่าง
บางสินค้าบางอย่างที่แบบมันเล็กๆอะไรอย่างนี้หรืออยู่กับที่ตรงนี้อย่างเงี้ย
ก็ดูเหมือนถ่ายแล้วก็จบหลังกล้องได้เลย
พี่อัพเลยนะอย่างเงี้ย
ก็เห็นกันไปแล้วเรื่องของการลบเงา
คราวนี้พี่จะขอเอา iPhone มาลองถ่ายดู
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าเป็นพวกสายมือถือ
พวกสายมือถือนะคะ
อยากให้ลองว่ามันก็ลองใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน
แต่ทีนี้เนี่ยเท่าที่เราทดสอบมานะสำหรับตัวโทรศัพท์เนี่ยเรื่องของแผ่นใหญ่ตัวเนี้ยกับแผ่นเล็กตรงเนี้ยมันดูไม่ค่อยต่างแต่ถ้าเกิดน้องๆไปทำดูแล้วน้องๆเห็นน้องๆก็ใช้นะแต่พี่เทสแล้วพี่ไม่เห็นไง
ทั้งหมด
ช็อตแรกนะก็คือเอาฉากหน้าออกไปหมดเลยนะ
เลนส์โทรศัพท์มันจะออกวายๆหน่อยเนาะ
ใช่ iPhone เนี่ยมันจะออกวายพี่ก็จะจิ้มโฟกัสที่หน้าของน้องเขานะคะ ได้ช็อตนึงแล้วนะเดี๋ยวพี่ก็จะปิดอันใหญ่ลงมา พี่ก็จะถ่าย ช่องที่เล็กขนาดนี้เนี่ย แชะโอเคมา3ภาพภาพแรกนี่คือภาพที่เปิดโล่งหมดเลย ภาพนี้คือพี่เปิดฝามาตรฐานและภาพนี้ก็คือฝาเล็ก
มันก็ต่างกันนะ
ก็ต่างแต่พี่รู้สึกว่าไม่ค่อยมากอ่ะพี่ก็เลยคิดว่าพี่จะไม่พยายามมาก
เห็น
อันนี้คือฝาเล็กอันนี้คือฝามาตรฐานเปิดโล่งเป็นอย่างนี้เลยคือหน้าตุ๊กตาดำเลยเห็นเลยแล้วก็มีเงาตรงนี้เห็นชัดซึ่งฝานี้ลดตรงนี้ลดลงแล้วหน้าตุ๊กตาดีขึ้น
ฝาใหญ่
อันเนี้ยดีหน้าตุ๊กตาดีข้างหลังดีขึ้นหน่อยเพราะฉะนั้นพี่ก็จะไม่ใช้รูเล็กนี้หรอกพี่ก็จะใช้ฝามาตรฐานของเขาเราก็จะได้จัดองค์ประกอบง่ายๆด้วยอันนี้กรณีที่ใช้ iPhone นะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทดลองถ่ายอีกมุมหนึ่งดีกว่าเป็นมุม flat lay ขอเวลาจัด5นาที
ด้วยการจัดฉากอะไรในเต็นท์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครูที่ขอเวลาเมื่อกี้คือจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายกันดีกว่าสมมุติว่าเราจะขายน้ำหอมแล้วกันนะองค์ประกอบแล้วก็เปิดด้านหน้าแล้วก็ จัดจากด้านหน้าเลยอันนี้คือสิ่งของที่จัดไว้แล้วเรากะว่าเราจะขายน้ำหอมส่วนอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะเป็น prop ที่ใส่เอาไว้มันดู
ให้มันดู
สวยๆวิธีการถ่าย flat lay เนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปสอน <laughs> แบบวิธีการคิดอะไรเงี้ยวิธีการจัดอันนี้ก็ลองทำให้ดูก่อนแต่จะบอกนิดนึงสำหรับเต็นท์เนี่ยมันสามารถถ่ายได้ทั้งถ่ายด้านตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะมาถ่ายด้านตรงนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าถ่ายด้านตรงเนี้ยมันจะได้ area ที่กว้างกว่า
หมายถึงในแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกทางด้านข้างมากกว่า
แนว เบนก็เลยเลือกมาถ่ายด้านข้างตรงนี้ ใช้อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอะเอาวางกับพื้นมันก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าวางกับโต๊ะเนี่ยมันก็ง่ายในการจัดแต่ว่าพอเราจะถ่ายเราก็ต้องต่อโต๊ะขึ้นมาไม่มีอะไรมากแล้วก็ setting ใช้ F ประมาณสัก5ก็ได้แล้วก็โฟกัสไปที่น้ำหอม
F 5.6
ใช้ f 5.6 ISO 200 Speed Shutter 200
มันก็จะได้ over นิดๆนะต้องการให้มัน over นิดๆใช่ไหม
ใช่ใช่ภาพที่ได้มันจะดูเคลียร์ๆอ่ะอันนี้คือภาพที่ได้มุม flat lay ขายน้ำหอมมัน
ก็จะเป็นสไตล์ใสๆเคลียร์ๆ
มุม flat lay เนี่ยมันจะประมาณว่าเป็นการทำ ad โฆษณามากกว่าเป็นว่านะมากกว่าการที่จะขายเป็นสินค้าที่จะขายอะ
แต่เมื่อกี้เราจะขายน้ำหอม
แต่ว่าไอ้ภาพอย่างเงี้ยมันจะเป็นใช้ทำ
ad ใน magazine จะดูเหมาะกว่า
ad มันเหมือนกับว่ามันสามารถวางสินค้าได้หลายๆอย่างแล้วก็มีองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างได้อะไรเงี้ย
หลายอย่าง การจัดวางเลือกอะไรมาวางเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปสอนละกันอันนี้ให้เห็นก่อนว่าเต็นท์ตัวนี้มันใช้ถ่าย
ใช่
flat lay ได้นะในมุมมหาชนในตอนนี้เนี่ยนะเราก็สามารถทำได้กับเต็นท์ ezio นี้
ใช่แล้วมันสามารถถือถ่ายได้เลยไง
อ๋อเดี๋ยวขอเสริมก่อนขอเสริมก็คือว่าสำหรับเหมือนเดิมใช้ขาตั้งที่ทำ
อ่ะ
top table ได้ก็น่าจะง่ายกว่าถ้าสมมติมีสินค้าหลายอย่าง
อ๋อถูกต้อง
สินค้าหลายตัวก็ใช้มุม top table วางนี้ใช่ไหมเราก็จัดเปลี่ยนของแล้วก็เป็นมุมเดิมกดชัตเตอร์ก็จะเหมาะกว่าแล้วก็ขอเสริมไปอีกก็คือว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายมุมนี้ก็ได้
อ๋อ
ลองดิฉันขอ copy มุมของคุณครูเลยก็แล้วกันนะคะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันทำมุมนี้ได้หรือเปล่านะคะ
ดี เบนเห็นพวกที่เขาถ่ายลง instagram อ่ะเขาจะชอบแบบใช้มุมเนี้ย
ใช่เยอะเยอะเลยแหละ แจ๊ ตรงนี้จะมีรอยหักของไอ้องศาที่มันขึ้นของเต็นท์น่ะพี่ว่าของพี่เนี่ยจะต้องเลื่อนฉากเนี้ยมาทางนี้อีกหน่อยนึงโอเคก็ได้ประมาณนี้แล้วถ้าสิ่งที่พี่ทำต่อไปก็คือพี่ก็จะอาจจะเพิ่มความสว่างในแอปของตัวเองเลยแต่งอีกนิดหน่อยได้
จริงๆอ่ะการแต่งอ่ะถ้าเกิดว่าเราไปเพิ่ม exposure สำหรับฉากขาวนะไอ้เงาดำๆเนี่ยมันก็จะหายไปนะ
ก็จะหายไปเลยก็ถือว่ากับมือถือเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน
ก็ได้เห็นคุณสมบัติกันไปแล้ว
ว่ามันสามารถที่จะเอามาใช้งานได้อย่างมืออาชีพพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็มีข้อดีที่แตกต่างหลายๆอย่างที่เราว่ามันน่าใช้
สิ่งที่เบนชอบก็คือการที่มันถือถ่ายได้แล้วก็ถ่ายเวลาไหนก็ได้คือเมื่อก่อนเนี่ยเบนจะใช้แสงธรรมชาติในการถ่ายสินค้ามันก็เลยต้องรอช่วงเวลาเหมือนกัน
ที่เหมาะสม
<laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์ DIY อ่ะเราอาจจะต้องปิดไฟทั้งห้องเบนเคยเห็นเหมือนกันเขาจะต้องปิดไฟทั้งห้องแล้วก็จะได้ control ไฟได้ให้แสงข้างนอกไม่มากวนแต่ว่าถ้าสมมติว่าใช้เต็นท์แบบเนี้ยแสงจากข้างนอกก็จะไม่มากวนเลย
เพราะว่าเต็นท์มันปิดรอบด้าน
เราก็จะ control ได้ง่ายขึ้น
ด้วยเต็นท์ตัวนี้ก็เห็นฟีเจอร์ทั้งหมดไปจนครบแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาซื้อหากันนะคะที่ www.ilovetogo.com/shop เข้ามาที่เว็บแล้วเนี่ยก็เข้าไปที่แฟลชแล้วก็ให้เลือกที่ชุดไฟสตูดิโอก็จะเจอ ezio อยู่ในนั้นหรือคลิกตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็จะมีลิงก์ให้เข้าไปเลยที่สินค้าตัวนี้โดยตรงสั่งซื้อกันเข้ามานะคะส่ง EMS ฟรีด้วยนะบอกคลิปถัดไปก็จะเป็นคลิปของการสอนถ่ายภาพโดยใช้ตัว ezio box เนี่ยแหละเดี๋ยวเราก็คอยติดตามนะว่าจะมีอะไรออกมาบ้างงั้นก็พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย โอเค
คลิปจบแต่ว่าคนไม่จบบังเอิญว่าตอนที่ผมเห็นพวกคุณกำลังรีวิวอย่างเมามันเนี่ยผมเห็นความสามารถบางอย่างที่มันไม่เกี่ยวกับไอ้เต็นท์นี่เลยตอนนี้ทุกคนลองมองมาที่หน้าพวกผมนะ
อ๋อ รู้ละ
คุณเห็นไหมว่าแสงเนี่ยมันไปอยู่ข้างหลังแล้วแสงจาก LED เนี่ยมันก็ตกกระทบหน้าตาก็ไม่ผ่องใส
เกิดเป็นเงาอยู่บนใบหน้าซะเยอะแยะ
ซึ่งแย่ แล้วเราต้องถ่ายวิดีโอในลักษณะแบบนี้มาเรื่อยๆเป็นความลำบากแต่ทีนี้ผมก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเรามีไอ้กล่อง ezio เนี่ยมันจะทำอย่างนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่เคยลองทำมาก่อนนะเราลองไปพร้อมๆกัน
เรา
คราวนี้ก็คุณลองเทสนั่ง วิดีโอ โอเคแบบนี้นะ ดูเป็นไง
กระจ่างใช่
เดี๋ยวผมลองปิดนะกูถือไปนะ เป็นไงบ้าง
โอ้โหเป็นตับใช่
เป็นเต่า
แล้วเห็นแสงตกกระทบใช่ไหมเปิดไฟนะ
คนหรือตับ โอ้ดารา
โอ้ยดูโอใช่ไหมครู
โอ้นะหน้ามันขาวอ่ะ
ไอ้กล่องนี้เขาน่าจะทำขาตั้งมาด้วยนะ
อันนี้ลองล่มทะลุนะฮะแบบนี้
หล่น
โอเคกลับมาถ่ายที่เดิมเป็นไงบ้างมีร่ม ไม่มีร่มมันสว่างกว่าแต่ความนวลนะมีร่ม ไม่มีร่มคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ไฟ LED มาใช้สำหรับการถ่ายวิดีโอครับมันก็เป็นวิธีใช้อีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่แบบว่าทำบ้านเป็นสตูดิโออ่ะ
สมมติว่าต้องการจะให้ไฟเข้าหน้าใช่ไหมเราก็ใช้อีกกล่องเนี่ยแต่ว่ากล่องนี้ก็มีความอรรถประโยชน์อยู่เหมือนกันนะคุณ
เพราะตัวมันเป็นคล้ายๆกับ softbox อยู่แล้วไงเอามาใช้แบบนี้ได้เลยถือว่า
จัดไป
ใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์นะแต่ก็ใช้ได้
อ่ะสมมติว่าขายเครื่องสำอางใช่ไหมพอถ่ายเครื่องสำอางเสร็จแล้วก็มาถ่ายหน้านางแบบฮะ
สมมติว่ารีวิวเครื่องสำอางด้วยถ่ายวิดีโอ
เออนี่ก็ใช้นี่เป็นไฟ
คือมีร่มทะลุก็ได้ไม่มีก็ได้ก็คือใช้มันเป็นไฟแบบแหล่งกำเนิดแสงใหญ่ๆยังไงก็สวยอยู่แล้วหรือว่าขายเครื่องสำอางนี่แหละอยากจะเซลฟี่ตัวเองก็สามารถจะใช้ไอ้นี่เป็นแหล่งกำเนิดแสงกว้างๆใหญ่ๆได้เพราะตามหลักแหล่งกำเนิดแสงยิ่งใหญ่แสงยิ่งนุ่มแล้วหน้าเราเนี่ยเข้าไปใกล้แหล่งกำเนิดแสงเท่าไหร่ก็ยิ่งนุ่มเท่านั้นก็ลองไปทำดู
อ่ะจัดไปค่ะ
โอเค